เนี่ยไฟ engine นะครับโชว์ขึ้นมาเนี่ยเหลืองๆเนี่ย นะครับ ก็คือไฟเครื่องยนต์นั่นแหละครับ ภาษาบ้านๆเราก็เรียกไฟเครื่องยนต์นะครับโชว์ขึ้นมา
ไม่ว่ารถคุณจะบรรลัยแค่ไหน เราพร้อมที่จะทำให้มันบรรเจิด เพราะเราคือ BunRaiYon
ครับผมก็สวัสดีครับแฟนเพจ BunRaiYon ทุกคนนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้พามาดูเป็น BM บ้างครับเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็น BM บ้างครับ เดี๋ยวลงแต่ Benz เดี๋ยวเบื่อกันนะครับพามาดูเป็นตัว X1 นะครับตัวนี้ ครับ BM X1 นะครับ กับอาการนะครับเดี๋ยว ตามจริงคันนี้มาสตาร์ทไม่ติดนะ อันเนี้ยมาอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับแบตเตอรี่หมดนะครับสไลด์มาที่เรานะครับ แต่หลังจากที่เปลี่ยนแบตไปก็สตาร์ทติดแล้ว นะครับ แต่ว่านะครับสตาร์ทติดแต่ว่ามีไฟเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมานะไฟ engine นะโชว์ขึ้นมานะ โชว์ขึ้นมาที่เรือนไมล์นะครับ ไฟ engine นะ ไฟ engine โชว์นะครับ เนี่ยไฟ engine นะครับโชว์ขึ้นมาเนี่ยเหลืองๆเนี่ย นะครับ ก็คือไฟเครื่องยนต์นั่นแหละครับ ภาษาบ้านๆเราก็เรียกไฟเครื่องยนต์นะครับโชว์ขึ้นมานะครับ ก็เราได้ ใช้เครื่องสแกนดูเขาจะโชว์มาที่ นะครับ camshaft นะครับเซนเซอร์ camshaft นะครับฝั่ง ID นะครับเซนเซอร์ camshaft ฝั่ง ID นะครับเป็นหัวข้อเครื่องยนต์นะเนี่ย Engine นะครับ มอเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือเซนเซอร์ camshaft ฝั่ง ID นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูเซนเซอร์ camshaft คือตัวไหนนะครับเดี๋ยวดับเครื่อง นะครับเดี๋ยวพาไปดูครับเซนเซอร์ camshaft ไอ้คำว่า camshaft นะครับ เซนเซอร์ camshaft ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวรายงานตำแหน่งตัว cam นะครับเวลาสตาร์ทเครื่องอย่างเงี้ย เราจะคอยนับรอบนะครับเพื่อรายงานเข้าไปหากล่องเครื่องครับเซนเซอร์ก็อยู่ใต้นี้ จะมี2ตัวนะครับตัวนี้คือฝั่ง ID ก็คือฝั่งท่อ ID อันนี้ exhaust ก็คือฝั่งไอเสียก็คือฝั่งท่อไอเสียนะครับแต่ทีเนี้ยมันโชว์ฝั่ง ID นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่ง ID นะครับ เพราะนั้นเราก็เดี๋ยวผมเบื้องต้นผมเช็คง่ายๆเลยผมจะถอดสับฝั่งนะครับมันสามารถสับกันได้นะจะเอาฝั่ง ID มาใส่ฝั่งไอเสียแล้วฝั่งไอเสียมาใส่ฝั่ง ID ดูซิว่ามันจะย้ายตามไหมนะครับถ้าย้ายตามก็ฟันธงได้เลยว่าเซ็นเซอร์เสียนะครับถ้าไม่ย้ายตามก็ไป step ต่อไปครับ เบื้องต้นเราลองง่ายๆก็คือสลับฝั่งนะครับ เอาฝั่งที่โชว์มาใส่ฝั่งที่ไม่โชว์ดูนะครับถ้ามันย้ายตามนะก็ชัดเจนครับโอเคครับเดี๋ยวไปลุยถอดสลับกันครับนะครับปลั๊กก็จะมี1เส้นอย่างนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะมี1เส้นเหมือนกันนะครับ ถอดออกมาถอดก่อนเนี่ยเซนเซอร์ตัวแค่นี้ อันนี้ฝั่งไอเสียนะตอนแรกมันโชว์ฝั่ง ID นะเดี๋ยวลองทีละฝั่งครับอันนี้ฝั่งไอเสียวางไว้จะได้ไม่งงครับเดี๋ยวถอดฝั่ง ID ต่อครับ ฝั่งที่โชว์เนาะฝั่ง ID นะ ถอดน็อตครับถอดน็อต เดี๋ยวซิว่ามันมีอะไรไหมนะครับ ลองแบบง่ายๆก่อนนะครับ ลองสับดูก่อน ออกมาแล้ว2ตัวนะครับ ก็คือใช้กันได้นะครับ สามารถสับกันได้นะครับ ก็เบื้องต้นเดี๋ยว ฝั่งโชว์ที่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง ID นะ ฝั่งที่มันโชว์ในคอมตอนแรกนะ เดี๋ยวเราเอาฝั่ง ID มาใส่ฝั่งไอเสียนะครับ ใส่ฝั่งไอเสียง่ายๆนะครับ ก็โยกมาใส่ โยกมาใส่ปุ๊บ แล้วก็เอาฝั่งไอเสียมาใส่ฝั่ง ID นะครับ เนี่ยใส่สับฝั่งกันไปเลยนะครับ ก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กสองฝั่งเลย นะ ตอนสุดท้ายก็ยึดน็อตครับ ยึดน็อตให้แน่นนะครับ ก่อนไปสตาร์ทเครื่อง test นะ เคลียร์โค้ดก่อนนะครับอันดับแรกเพื่อจะได้ ไม่ให้มันจำมันเดิมนะครับ นี่ครับ ยึดน็อตให้แน่นครับ สองฝั่งครับ แน่นเลย ครับยึดให้แน่นเลยครับ เซนเซอร์ camshaft นี่ก็ทำหน้าที่นะครับ นับรอบนะครับ รอบของตัว cam ทั้งสองฝั่งนะครับ cam ฝั่งไอดีไอเสียนะครับ ว่า มีรายงานเพี้ยนไหมนะครับ หมุนตามรอบที่กำหนดไหมนะครับ ถ้า cam หมุนเพี้ยนก็จะรายงานไปที่กล่องนะครับ มี2กรณีครับคือเสียที่ตัวเซนเซอร์เองกับตัว cam ที่เคลื่อนนะครับ เดี๋ยวก็เราลองเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะ cam น่าจะรื้อเยอะนะครับ แต่เบื้องต้นเราดูเซนเซอร์ก่อนนะครับ ถ้าจบแค่เซนเซอร์ก็โชคดีไปนะ แค่เซนเซอร์เสียก็โชคดีไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องดูครับ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูครับว่า จะย้ายตามหรือจะอยู่ที่เดิมนะครับ ไปดูกันครับ มาครับ สตาร์ทเครื่องดู สตาร์ทนะครับ ตอนนี้สตาร์ทแล้ว ไฟเครื่องยนต์ยังอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้ อันนี้คืออันเดิมนะครับ ฝั่ง ID นะครับ Camshaft Sensor ID นะครับ อันนี้ฝั่งเดิมนะครับ เนี่ย ID เนี่ย นะครับ เราเคลียร์ก่อนนะครับ เบื้องต้นเคลียร์ โค้ดไปก่อนนะครับ เนี่ยไฟเครื่องยนต์ เคลียร์ไปแล้ว นะครับ นี่เคลียร์ไปแล้ว ปึ๊บ เนี่ยกำลังเคลียร์อยู่นะครับ คอมกำลังรีเซ็ต เนี่ยเคลียร์ออกนะ ตอนนี้เคลียร์ออกนะเดี๋ยวต้องสตาร์ทดูก่อนข้อเครื่องยนต์นะเนี่ย อันนี้ข้อเครื่องยนต์นะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทเรา test มาดูใหม่ครับสตาร์ท ปึ้งนะครับเนี่ยเครื่องยนต์ยังอยู่นะครับเดี๋ยว test ใหม่ครับ เรา test ใหม่ดูซิว่ามันจะย้ายตามไหมนะครับ ถ้าย้ายตามก็ชัดเจนครับตอนแรกโชว์ฝั่ง ID เนาะ แต่ไฟเครื่องยนต์ยังไม่หายครับแสดงว่ามีเสียจริงๆนะครับ ก็คือสลับฝั่งก็ยังไม่หายนะครับ ก็ยังอยู่ครับไฟเครื่องยนต์ฮะนี่ ชัดเจนเลยอย่างนี้ย้ายมาเป็นฝั่ง Exhaust นะนี่ Exhaust Camshaft Sensor นะครับ ตอนแรกมันโชว์ Intake กับฝั่ง ID นะครับอันนี้มันมา Exhaust แล้ว เนี่ย ย้ายตามนะครับย้ายตามเนี่ย Exhaust นี่เห็นไหม Exhaust Camshaft Sensor นะครับ ก็ชัดเจนครับถ้าย้ายตามอย่างนี้ครับเพราะว่าเราสับฝั่งแล้วมันย้ายตามก็คือเซนเซอร์เสียนะครับก็เดี๋ยวเราไปแจ้งเซนเซอร์ลูกค้าครับ เซนเซอร์ camshaft นะครับฝั่ง ไอเสียนะครับก็ไปแจ้งลูกค้ากันนะครับว่าเซนเซอร์เสีย1ตัว นะครับก็ดูซิลูกค้าเปลี่ยนไหมนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับโอเคครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ลูกค้าอนุมัติเซนเซอร์มาแล้วนะครับนี่ เซนเซอร์ camshaft ตัวใหม่นะครับเบิกศูนย์ BM มานะครับนี่ นะครับตัวแค่นี้แหละครับเนี่ยตัวเล็กๆเองครับ นะครับที่มันโชว์ก็คือฝั่งไอเสียเนาะก็เดี๋ยวเราถอดแล้วก็เปลี่ยนของใหม่เข้านะนี่ครับเป็นเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ camshaft นะครับ ของใหม่แท้นะครับศูนย์ BM นะครับ โอเคเราเริ่มแกะกันเลยนะครับแกะก็ไม่ยากครับน็อตยึดตัวเดียวครับเดี๋ยวถอดเลย นะครับ แกะก่อนครับ เซนเซอร์ camshaft เนาะ หนึ่งตัว ถอดปลั๊ก นี่ครับ หลุดออกมาแล้วนะครับของเก่า นะครับ อันนี้ก็ของใหม่นะครับเดี๋ยวใส่เข้าไปเลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กแล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์โค้ดครับดูซิว่าหายไหมครับไฟเครื่องยนต์ นะครับนี่ เสร็จเรียบร้อยครับเซนเซอร์ camshaft นะครับ ก็เดี๋ยว เอาเครื่องสแกนมาเคลียร์โค้ด ครับ แล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูครับ ของเก่าก็โชว์อยู่นะครับเป็นตัว เซนเซอร์ camshaft ฝั่งไอเสียนะครับ Exhaust Camshaft Sensor นะครับ ก็เบื้องต้นเราก็เคลียร์สตาร์ก่อนครับ on กุญแจ เอากุญแจแล้วก็เคลียร์ก่อน นะครับก่อนที่ว่าจะสตาร์ทเครื่องลองนะครับ ว่าหายไหมนะครับ ก็ หลังจากเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็เคลียร์ก่อน เนี่ยครับตอนนี้ หัวข้อ Engine นะครับ Motor Electronic นะครับ เนี่ย หัวข้อเนี้ย no fault code นะตอนนี้นะหัวข้อเครื่องนะ เนี่ยครับ no fault นะครับ นี่หัวข้อ Engine นะ ที่มันโชว์ตอนแรกเนาะเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องดูครับ นะครับ พอสตาร์ทปุ๊บ นะครับไฟหายหมดเลยนะครับไฟ engine นะครับ ไฟ engine ที่โชว์ไฟที่โชว์ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้หายไปเลยนะครับ เนี่ยเหลือแค่ไฟ น้ำมันต่ำนะครับ ให้ไปเติมน้ำมันนะครับ ก็ไฟ engine ก็หายไปนะครับ เดี๋ยวลองเร่งดูสักหน่อยนะครับเร่งได้เร่งดีนะครับเร่งได้ดีครับ ก็ จบแค่เซ็นเซอร์ตัวเดียวครับ ไม่มีไฟโชว์นะครับ ในเคสนี้นะครับ BMW นะครับตัว X1 นะครับ ก็ ในคอมก็ไม่โชว์แล้วตอนนี้ก็ไม่โชว์แล้วก็น่าจะจบแค่เซ็นเซอร์ตัวเดียวนะครับ ก็ส่งรถลูกค้าได้ครับ โอเคครับ สุดท้ายก็วิ่งลองสักหน่อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ ก่อนส่งลูกค้าเพื่อความไม่ประมาทนะครับ กดให้ดู เปิดอยู่ครับ เปิดอยู่ เร่งได้โอเคครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ ไฟเครื่องก็ไม่โชว์แล้ว นะครับ เซนเซอร์หนึ่งตัวนะครับ ตามจริงคันนี้ก็ทำเยอะครับ เขามาจากเพจนี่แหละครับ ก็มาทำ ตามจริงก็สตาร์ทไม่ติดอย่างเดียว แต่ว่าก็มีเปลี่ยนผ้าเบรก หน้าหลังจานเบรกหน้าหลังด้วยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับสตาร์ทไม่ติดด้วยนะ รถเขาจอดทิ้งแล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะว่าแบต น่าจะเสื่อมครับแบตนะครับ ก็เปลี่ยนแบตเปลี่ยนผ้าเบรกจานเบรกด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ เซ็นเซอร์ camshaft นะครับ ที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ก็ จบที่ตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยววนรถส่งครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ เพราะว่า ไฟเครื่องก็ไม่โชว์แล้วเนาะ โอเคครับทุกคนก็จบเรียบร้อยครับสำหรับ BM X1 คันนี้นะครับ ก็ เซ็นเซอร์1ตัวนะครับสำหรับไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับ สำหรับอาการไฟเครื่องยนต์โชว์ก็จบไม่ถึงหมื่นนะครับ รวมราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวเดียวนะครับ รวมค่าแรงก็ไม่ถึงหมื่นครับ ส่วนรายการอื่นก็เยอะอยู่ครับ พวกจานเบรกผ้าเบรกนะครับ แต่เคสนี้ผมทำแค่ อาการไฟเครื่องยนต์นะครับ ก็จบไม่ถึงหมื่น ส่งรถลูกค้าได้นะครับ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ไป1ตัวนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจBunRaiYonของเราไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ไว้วางใจนะครับ ให้เราดูแลรถให้ท่านครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ